สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับพระเพียวนะจ๊ะ เราอยู่กันกับลองเล่นนะ ก็แน่นอนเพียวก็มีเกมนะคะ เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน เออ วันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบว่า ชิลๆ จะชิลเหรอ ก็ไม่ชิลนะ เออ แต่ว่ามันมีแบบพวกระบบออโต้ออโต้อะไรอย่างงี้สำหรับคนที่บอกว่า เฮ้ย เวลาเล่นเกมค่อนข้างที่จะน้อยแต่อยากเล่นเกมอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเนี่ยที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างในเกมนะที่น่าเล่นนะ แล้วก็กราฟิกที่แบบว่าดูแบบตะมุตะมิอยู่ เออ ก็น่ารักอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปหน้าเกมจ้ะ นี่ อันนี้คือหน้าตัวเกมนะคะทุกคนค่ะ ก็เกมนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้บริการบนสโตร์ไทยแล้วนะคะ มีทั้งใน Android แล้วก็ iOS นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เลย ไม่ต้องมุดไปเล่นไกลของสโตร์นอกนะคะ ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่า Tactical อาร์ พี จี เออ จากค่ายของ Ubisoft นะคะ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยรองรับภาษาไทยด้วยเด้อ แต่ว่าที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยเหมือนเพียวยังไม่ได้กดเปลี่ยนภาษา เออก็เดี๋ยวเพียวจะพาทุกคนเข้าไปดูก่อนอื่นเนี่ย
Gather our forces. We will retake the castle and make it a forward outpost.
เดี๋ยวเราจะไปดูแบบว่าพวก อันนี้น่าน่าจะเป็นแบบว่าเข้าไปในเมืองก่อน เอ
Your Majesty, look!
อ
Here are some of our lost troops, and they're in trouble.
เขาจะมีเนื้อเรื่องแทรกๆเราเข้ามานะทุกคน เออ เหมือนกับว่าเขาก็บอกเล่าเรื่องราวว่า
Forward.
เฮ้ยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
Go to the aid of our kinsman.
เหมือนกับว่ากำลังทำสงครามกันอยู่อะไรอย่างงี้ เออ เราต้องบอกว่านำทีมเว้ยทุกคนไปตี
Follow me to victory!
เออ เออ พังทิ้งให้หมด เออ
This mob
เราเหมือนเป็น
Your Majesty.
We've arrived just in time.
แม่ทัพอะทุก คนที่คอยบอกว่าบัญชาการอยู่ ข้างหลังอะ
Battle is upon us.
แต่ว่าพวกแบบทหารของเราคือเขาจะเข้าไปสู้ออโต้เลยนะ นึกออกปะ
Follow me to victory!
ตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ทหารเราลดไป
It's a tough battle.
นิด หน่อย
To heal our soldiers is my moral duty.
รับได้รับได้ พอ รับได้
Your Majesty flatters me.
เล่นไม่ยากใช่ไหมเล่นเล่นไม่ยากใช่ไหมเอาจริงนะเกมอย่างเงี้ย เป็นเกมที่ต้องอัปเกรดเลยอัปเกรด
The Queen successfully recaptured her first city.
แบบว่า พวกฮีโร่ฮีโร่อะไรพวก เนี้ยพวก
The first step of many to reclaim her throne.
แม่ทัพของเราให้เก่งเว้ย เออยิ่งแม่ทัพเก่งนะเราก็ยิ่งสู้แบบชนะง่ายขึ้นอืมเดี๋ยวเราจะไปต่อนะจ้าอันนี้มันก็เหมือนกับว่าให้เราได้ลองเล่นก่อนแต่เล่นไม่ยากนะเกมเกมแนวเนี้ยเออส่วนส่วนตัวมองมองว่าเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไปเลยจ้า รอครับ รอครับ ชอบภาพแนวอย่างนี้เหมือนกันนะ เขาเรียกภาพอะไรอะ ศิลปะแบบ
We will save Erathia and its people, starting from here.
กระจกปะ
Your Majesty, our take a chance at the altar.
ขออนุญาต skip นะคะเดี๋ยวเนื้อเรื่องไม่ทัน อันนี้เป็นหน้า home ทุกคน เออ
Diamonds can be used to recruit stronger units.
อันนี้เขาให้เปิด ฟรีได้ได้ได้ก็คือกาชานะคะ
It's free of charge this time.
กาชาครั้งแรกเปิดฟรีเสมอแต่ให้ฟรีใบเดียว ไม่เยอะนะ แบบเออแจกแบบกรุบกริบอะไรอย่างงี้ อ่า เฮ้ย เป็นตัว เอส อาร์ แต่ดาวเดียวอะ
Tap World to unlock a new adventure.
ต้องไปอัพ ดาวอีกยาวเลยแน่เลย
Tap the destination and the queen will move there.
เขาให้เราเข้าไปสู้ เลย ได้ดิ ช่วงต้น เกมไม่ค่อยมีอะไรน่า
Tap Battle
กลัวนะเพราะว่า
and test the power of your newly recruited unit.
ศัตรูยังไม่โหดเท่าไหร่ เออ เรายังบอกว่าสู้ได้แบบชิวๆ easy easy อยู่ ไปจ้า ไปจ้า เรียบร้อย ผ่านไปได้แบบไม่ยากอะ ดูดิ แป๊บเดียว สามดาวจะไปไหนเล่า ถ้าไม่ใช่ของเรา แต่ด่านหลังๆจะเริ่มเล่นไม่ผ่านเด้อ บอกเลย
Tap the units button.
เป็นไง เล่น เล่นไม่ยากใช่ไหม เล่นไม่ยากใช่ไหม
Choose a unit.
นี่
Tap this equipment.
เราแบบอัพ
Tap upgrade.
พวกทหารของ เราได้นะคะ
Try again.
บอกว่าติดของติดของเนี่ยใส่ของ
Well done.
อัปเกรด
Try to upgrade. Oops.
อาวุธ อันนี้เป็นพวก แบบนักนู
We're missing. I know a place where we can. Right here.
เขาให้เราไปแชทถัดไปเลย
This talking tree has lot.
ว่ะ
Go try your luck.
ได้ ได้เสมอ จัดไปครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวบอสนั่น ยู เอส อาร์ ว่ะ ทหารเราไหวปะ ไหวแหละ ระดับนี้ โอ้ย ฮิว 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 พวก พวกที่อยู่ข้างหลังอะ ตีมัน เออ ลงกลางหัวมัน เออ นั่นแหละ โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว ทหารแนวกองหน้าเราตายว่ะ เออ เผาให้วอดวาย หุย หุย ยังดีนะ ได้สามดาว ทหารหาย หายไปกองนึงอะ เออ ดันไม่อยู่ บอสดุ
We've got the gems. Let's go back.
บอสดุเกิ น
All right. We got there is still the last one left.
ต้องแบบว่า มาอัปเกรด
Let's take a look at the results of your...
ให้ น้องแบบตอง ขึ้นนะ
Now you can upgrade this unit.
อืม นี่อัพนักนูเว้ยจากนักนู
Let's find a new battle
กระจอกเป็นนัก นูเมพขึ้น
to test the strength of the upgraded unit. Your Majesty, we found a castle by the river.
เออคือแบบ เล่นเล่นอย่างเงี้ยเราต้องคอยมา
No one can stop.
อัปเกรดพวกทหารพวกอะไรพวกนี้
Yes, Your Majesty. Take this castle and head to the new area.
เรื่อยๆเว้ยทุกคน เพราะว่าไม่งั้นนะด่านหลังๆจะสู้ไม่ได้
Teach the defenders here a lesson.
สู้ได้ปะวะ อันนี้เราต้องตี ตีกำแพงเข้าไปด้วยเนี่ย พี่ว่าทหารเรามีน้อยไปนิดนึงว่ะ เออ อุ้ยมันตีเราแรงมากอ่ะเพื่อนๆ โอ้ยฮิวไม่ทันนะ ฮิวไหลเป็นน้ำเลย โอ้ก็ยังชั่วได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่อ้องยังไม่อ้องได้อยู่ได้อยู่
Your Majesty. Time. Yes, Your Majesty. Collect enough stars to open the treasure.
นี่แล้วเราก็ได้กล่อง
Let's upgrade the next unit.
อุ้ยได้เพชรมาเว้ย
The pikemen are ready. Put them on the battle list. Summon them.
unit นี้คือแบบทหารของเรานะทุกคน เฮ้ยเราได้กล่องมาเพิ่มว้า โห rank R
Here are some experience potions.
rank R โคตรเหงาเลยอะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Use potions to gain unit experience.
เราจะปั้นดินให้เป็นดาว เว้ย
The newly added units must be upgraded to become more powerful.
จริงๆ เอ อ
Tap the unit card. Tap to upgrade.
เฮ้ยจริงๆตัวนี้ควรอัพมากเพราะว่าน้องแบบ
Give all the experience you've just make best use of the pikemen by deploying them strategically.
เป็นตัวที่ แบบยืนยืนดาบหน้าให้เรา
Are carried out here. Deploy the pikemen here.
นี่เราเอาแบบน้องมาวางได้ว่าเนี่ยอันเนี้ยคือเราจัด
After deploying your lineup,
ทัพได้นะว่าจะให้
it's time to test its effectiveness.
เป็นแบบแนว
Are you ready to set forth?
ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกตีไกลให้เอาไว้ข้างหลังนะตัวน้องค่อนข้างบางให้น้องเป็นแบบว่ากำลังเสริมอะไรพวก
Your Majesty,
นี้ออกมา จะดีกว่า
the ships are ready. Shall we board them now?
หูเราต้องเคลียร์เป็นแบบ map map ไปอ่ะ มีหลาย map มากอ่ะ โอ้โหเราอยู่ตรงนี้เองทุกคนตอนนี้เราอยู่ map เล็กๆตรงนี้เราเพิ่ง complete ไปเองอ่ะ
Your Majesty, we have landed on the southern beaches of Erathia.
เล่นยาวเด้อ เกมนี้ด่านหลังๆมันจะ
We can see no traces of the enemy in the area.
ตีตีไม่ผ่านเอ้ยไม่ใช่ ตีไม่ผ่านเล่นเล่นไม่ค่อยชนะแล้วไงเราจะต้องบอกว่าไปกลับไปฟาร์มด่านเดิมเงี้ยอัพของ
Your forces are ready. Let's proceed. Let's take a look at the enemy's lineup.
line up อย่างนี้โอเคไหม พี่ว่าได้อยู่นะเออ
We can use the knight's charging power to attack the enemy from the rear.
อันนี้เป็น line up ของอีกฝั่งหนึ่ง
If there are no enemies straight ahead, ready for combat.
อ่ะ ได้แหละ ไปเลยจ้ะ อันนี้คือเขาจัดเป็นแบบเส้นตรงเราจัดเป็นแบบว่าเอาพวกตัวหนาๆไว้ข้างหน้าช่วยกันตี เออ มาตรงนี้เออนั่นแหละหมดโอ้ไวว่องและว่องไว เหมือนพอเราไปอีกอีกอีกทางหนึ่งอ่ะเออทหารมันวิ่งวิ่งอ้อมไปตีตัวตีไกลข้างหลังแล้วตัวตีไกลข้างหลังมันตีบางเอ้ยมันตัวบาง ตีแป๊บเดียวก็ระเบิดละ
Your Majesty, we found a magic shrine.
จริงๆมันต้องแบบว่าวางแผนตลอดนะอุ้ย
A phoenix is blocking our way.
Phoenix Phoenix
Tap the battle button.
เฮ้ยให้เราไปสู้แบบอ๋อ บางทีมันจะมีแบบพวกอย่างนี้โผล่เข้ามาเราต้องแบบวิ่งเข้าไปสู้เว้ย
Drive it away quickly.
สู้ได้เหรอวะ <laughs> สู้ได้เหรอวะ อุ้ยตัว เอส อาร์ ไปค่ะ สู้ได้ไหมวะ สู้ได้ไหม โอ้โห มีพ่นไฟใส่ โอ้โห เกือบอยู่นะ โอ้โห ทหารแบบเลือดไหลลงไปแบบครึ่งหลอด ครึ่งหลอด เฮ้ย เราได้แบบเศษของฟีนิกซ์มาห้าชิ้นเว้ย
Enter the magic shrine to take a look.
It's a spell scroll that can be used to cast a spell you don't know.
โอ้ จัดว่าไม่ธรรมดา
Test the power of the new spells.
นี่คือแมปต่อไป
Tap the battle button.
ตอนนี้เรายังค่อนข้างสู้ สู้ สู้ได้แบบชิลอยู่ อันนี้เขาจัดเป็นแบบสี่สี่ว่ะ จริงๆจัดเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็โก้นะ อ่ะ ได้ skill มาเพิ่ม นะครับ
Blizzard must be used at critical moments.
สวยเลยพี่ สวยพี่สวย
Select the spell, make ice and snow fall on the enemy's heads.
For Erathia!
เออ หูแรง หุย อันติอันใหม่โคตรแรงเลย โอ้โหแรง ทีเดียวลงไปนอน ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากและจบไวมากทุกคน อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ขอออกไปดูตรงหน้า home หน่อย อ่ะ ทุกคนเรากลับมาที่หน้า home ก่อนนะครับ หลังจากที่เราแบบจะเล่นกันไปเพลินมากกว่านี้ อันนี้หน้าโปรไฟล์ของเรานะ เออ มีระบบ setting นะ เราสามารถแบบว่าเอาไปผูกกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออพวก Facebook Facebook อะไรพวกนี้ได้ เห็นไหม นี่นี่นี่เปลี่ยนภาษา อันนี้เพียวเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ขอเปลี่ยนภาษาไทยสักครู่ เออ พอเป็นภาษาไทยแล้วชีวิตมันจะดีในเรื่องของแบบว่าพวกฟังก์ชันฟังก์ชันต่างๆ เริ่มไปเลยจ้า อ๋อเนี่ยพอทุกอย่างเป็นภาษาไทยแล้วชีวิตดี อันนี้เราสามารถลิงก์กับ Discord ได้นะคะ Discord นี้เอาไว้เราบอกว่าเราพูดคุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นจดหมายได้ของมากดรับด้วยนะจ๊ะ โอ้ห้าร้อยเพชร ว้าว very good ดีมาก อันนี้เป็นแบบว่าช่องแชท แชทพูดคุยนะกับแชทรวมนะคะผม อันนี้เป็นเลเวลของ ซึ่งมันมันยังไม่เปิดอ่ะ มันเหมือนเป็น quest ว่ะ อันเนี้ยต้องเลเวลหกก่อน จริงๆเราเหลืออีกเวลเดียวเราก็เปิดได้แล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเปิด อันนี้ก็เป็นแบบว่าพวก mission เล่นผ่านแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย ก็มากดรับของกันไป โอ้อีกนานกว่ากว่าจะไปถึงตรงภารกิจตรงนู้น อ่า อันนี้เป็นรูปขบวนก็คือจัดทีมนี่แหละ เราจะวางน้องแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างงี้ไหม แบบนี้โอเคนะ เออ เนี่ยแล้วเขาก็จะบันทึกไว้นะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าของเรา ได้รับ skill เออ น่ารักดี โอ้ย อันนี้ ฮะ แปดสิบชิ้น โอ้โห ฟินิกซ์เก็บเยอะไปนะ ตอนแรกเราบอก หุยได้เศษฟินิกซ์มาห้าชิ้น ว่าเก็บสักสิบชิ้นก็ได้เธอแล้ว เก็บแปดสิบชิ้นเราเพิ่งได้ห้าชิ้น โอ้โห โคตรเหงาเลย เออ เออ ไว้ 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 ค่อยเก็บเล็กผสมน้อย <laughs> เก็บเล็กผสมน้อยกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันงั้น เออ อ่ะ โอเค อันนี้จะเป็นเติมเงินเกมนะคะ เออ ของเกมนี้มันจะใช้เป็นเพชรเด้อ แล้วนี้ก็เป็นบอกว่าพวกทหาร ทหารที่ออกไปตีเมื่อกี้ เออ เราสามารถแบบอัพน้องได้อะไรได้ จริงๆพวกนักรบอะ พี่อยากให้อัพน้องเยอะนิดนึง เพราะว่าน้องแบบ น้องแบบช่วยเราได้เยอะอะ โอ้ เดี๋ยวอัพให้หมดเลย คือของที่เอาไว้อัพพวกนี้ก็ได้มาจากแบบว่าไปเล่นด่านเมื่อกี้กันนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อัพให้หมด เออ นั่นแหละ ทหารเราต้องว้าว เนี่ย อัพให้หมด อัพให้หมด พวกเวทก็ควรอยู่นะ ควรอัพ ควรค่าแก่การอัพ ไม่มีตังค่ะ <laughs> ตังไม่พอว่ะทุกคนโคตรซึมเลยเพียวว่าเพียวไม่ได้เอาตังค์ไปใช้อะไรเลยนะนี่เราแบบเก็บตังค์มาแบบประหยัดสุดอะเออ ตังค์ไม่พอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เงินทองนั้นหาได้หาเมื่อไหร่ก็ได้วะทุกคน แล้วเข้าไปดูดิ เมื่อกี้เราอัพทหารไปใช่ไหมเพียวคาดหวังอย่างยิ่งยวดว่าน้องจะแบบว่า hardcore ขึ้น นี่เป็นตัว เอส อาร์ อีกละ แต่ เอส อาร์ ที่ไม่ค่อยหล่ออ่ะ <laughs> เพียวชอบเพียวเพียวชอบเลือกที่เบ้าหน้าด้วย ตีไปจ้า ตีไปจ้า เออ ตายแน่ ตายแน่ เราก็จะตายเหมือนกัน มันตีไกลอ่ะ แต่ได damage เราสูง จริงตอนเนี้ย คือ คือเพียวว่านะ ไปอีกสักสิบด่านก็ยังได้อะ แบบไม่อัพอะไรนะ เพราะว่าเราอัพมาจน จนของหมดเงินหมดแล้ว อุ้ยภูเขาทอง อุ้ยได้ทองฟรีว่ะ อุ้ยทุกคนตามแมปอะไรพวกนี้บางทีมันมีแบบพวกของฟรีมาแจกด้วยอ่ะ เก๋ว่ะ ปลุกพลังก็มา อ๋อ มันใช้ มันใช้ทองปลูกว่ะ โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ทองแบบมันหายากกว่าเงินเยอะเลย เราต้องก่อนจะใช้อะไรต้องคิดดีๆ อ่ะทุกคนอันนี้มันมีเมนูเพิ่มเข้ามานะคะ เป็น ล็อกอินรายวันเดอร์ ก็เป็นเหมือนโบนัสเดลี่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเราได้เพชรมาค่อนข้างที่จะหลายเม็ดแล้วเหมือนกันนะ เออ นี่ไงเนี่ย พวกโบนงโบนัส ไม่สิ อันนี้มันเป็นแพ็กเกจนะคะ เติมเงิน สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับผม ยังก่อนไว้ก่อนเนี่ย ก็เป็นแบบแพ็กเกจพิเศษ ราคาพิเศษ อะไรอย่างงี้ เออ ถ้าใครบอกว่าเป็นสายเปย์จะเปย์ก็ ก็เปย์ได้ เอ้ย นี่มาเก็บ energy โก้นะ อันนี้ได้ฟรี ของฟรีให้เก็บไว้นะคะผม อันนี้คือลงชื่อเข้าใช้นะ ก็ล็อกอินรายวันที่พี่บอกนั่นแหละ อ่ะ เอ้ย ได้ทองมาเพิ่ม จริงๆทองก็ค่อนข้างจำเป็นและสำคัญในระดับหนึ่งนะ อันนี้เขาจะให้เพียวบอกว่าผูก ผูกเฟส เพียวไม่ผูก นี่ตอนนี้เราเลเวลแปดแล้ว เออ ได้เงินเพิ่มมาอีก หูแจกเยอะจริง เออ แบบเงินเยอะของเยอะจริง มาทุกคนอีกสักด่านอีกสักด่านหลังจากที่เราแบบว่าอัปเกรดกันมารัวๆเมื่อกี้นะ จริงๆอะเราไม่อัพอะเมื่อกี้เราก็ตีแรงแล้วนะ เออ อันนี้เราอัพไปอีกอะ บอกเลยว่าหน้าสั่น อันนั้นมันมา ตรงกระดานด้านข้างที่เห็นวางเมื่อกี้มันคือเป็นตัวที่บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งอะเขาจะอยู่ในล็อกไหนกันอะไรอย่างนี้ เออ เราจะได้บอกว่าจัดทัพให้ถูกที่ถูกทางได้ อุ๊ยมันไป มันไปตี มันไปตีแบบ ตัวตีไกลเราก่อนว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน โห มันวิ่งอ้อมมาตีตัวตีไกลอ่ะ โคตรโกงเลย เรียบร้อย ด่านหนึ่งมันจบไวอ่ะ ขออีกด่านนึงแล้วกัน ขอ ขอ ขออีกด่านหนึ่งแล้วกัน เออ แบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวเกิน อุ้ย อันนี้มีป้อม มีป้อมเว้ย คือว่าจัดทีมประมาณนี้มันก็โอเคอยู่นะ เฮ้ย แต่พี่ว่าพี่ หู เอส เอส อาร์ จะชนะไหมวะ บางทีเราห้าวอ่ะ เราชะล่าใจ โอ้โห โอ้โห ไหวไหมวะ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น เบาได้เบา เบาได้เบา โอ้โห ยิงดีชนะ โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลย คือฝั่งเขาก็ damage แรงอะ แต่ฝั่งเราแรงกว่า แล้วพวกเราเยอะกว่า โอ้โห ขนลุก เอ้ย เลเวลทีมเรา เลเวลนี้แล้ว เลเวลหกแล้ว ได้อยู่ เพียงว่าเราสู้ได้อยู่นี่ เขาจัดทีมอยู่ด้านนู้นอะ จัดอย่างนี้ดีกว่า น่าจะเอาหรือเปล่า อ้าว มันอยู่ด้านนี้ เป็นตัว เอส อาร์ อ่ะ เพียวจัดไปอยู่มุมหมดเลยว่ะ ได้แหละ แทง แทงเราดุอยู่ เฮ้ย เผามัน เผามัน หุย มันไปตีตัวนู้นน่ะ อย่าทำ นี่ กระบาดลงหัวเลย โอ้โห ใช้เวลาเล่นแค่ ยี่สิบห้า วิอะทุกคน นี่ ได้กล่องสมบัติ ได้เงิน ได้ทอง ได้เพชรมา โอ้ รัวอยู่นะ รัวๆอยู่นะ ขออนุญาตกลับไปในเมืองก่อนนะคะ เมื่อกี้ภารกิจเราสำเร็จแล้วกดมาออกมากดรับของ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบ เพชรนะ ส่วนตัวมองว่าเพชรก็ ก็ไม่ได้แจกยากอะ่ะ เออ ก็ ก็ ก็ได้มาง่ายในระดับหนึ่ง ทุกคนนอกจากเมนูที่อยู่ตามขอบขอบจอเกมแล้วอะ ยังมีแบบเมนูข้างในด้วยนะ จริงๆจะเรียกเป็นเมนูก็ไม่เชิงหรอก มันเป็นเหมือนกับว่า เป็นสถานที่ต่างๆ เป็น arena อย่างเงี้ย เออ เป็นหอคงหอคอยอะไรพวกเนี้ย ให้ ให้เราแบบว่าเข้าไปเล่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขของเลเวลเห็นไหม ต้องเลเวล สิบเก้า ต้องเลเวล ยี่สิบสี่ ก่อนนะผม มีแคมเปญ มีตลาดซื้อขายด้วยเว้ยทุกคน แล้วก็มีระบบกิลด์นะครับ ระบบกิลด์ก็ต้องเลเวล ยี่สิบสอง นะ ตอนนี้เพียวแค่เลเวล แปด เนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยอะ เออ ในการแบบว่า มุดเข้าไปเล่นให้ถึงตรงนั้นอะ เออ จริงๆเพียวอยากอัพแค่ แค่ตัวกองหน้าว่ะ ตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวที่อยู่หลังๆเพียวไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพียวได้มาเมื่อกี้ อัพตัวนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวน้องน้อยใจ อัพให้เป็นสีเขียวให้เหมือนกัน ยังไงใดๆทหารก็มีความสำคัญ ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ <laughs> อัพไว้ก็ดี เงินมีป่าวะเนี่ย เรียบร้อย โอ้ ตังเกลี้ยงเลยจ้า <laughs> ตังหมดแบบหมดจริงๆนะ ทำไมต้องอัพตัวนี้ก่อนวะ อ่ะ เขาให้อัพเราก็อัพ หุย เพิ่ม เพิ่ม stat มาเยอะเลย โอ้โห คุ้ม คุ้ม อันนี้คุ้มอยู่ แล้วก็ได้ของจาก Mission Complete ว้า โอ้ทุกคนรอบนี้เพียวเชื่อมั่นและมั่นใจว่าตีแรงขออีกเกมหนึ่งเกม เกม เกม <laughs> เพียวบอกเกมสุดท้ายมาสามเกมละ อีกทีนึง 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 เพียวว่าได้ เพียวได้ เพียวได้ อันนี้เพียวอัพมาแบบแน่นๆเน้นๆจริงๆ ไปจ้ะ อยู่ตรงกลางนี่แหละกลางๆ จริงๆอ่ะเพียวชอบวางทหารไว้ตรงกลางๆหน่อย มัน control ง่ายดี โอ้ย เฮ้ย มันอึดขึ้นว่ะ มันอึดขึ้นนะเวท เวทเราจะตายแล้วเนี่ย โอ๊ย ทำไมรอบนี้ดุจังอะ โอ้โห เกือบแพ้ โอ้โห ทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญหาคือเริ่มมาละ มันเริ่มแบบ เล่น เล่นชนะค่อนข้างยากขึ้นเงี้ย damage สังเกตได้เลยว่า damage เราแบบ ไม่ใช่ damage เราน้อยลงนะ อีกฝั่งนึงอะตัวหนาขึ้น เก่งขึ้น เออ ตีแบบยื้อเกมกันสุดอะ เก็บของ เล่นมันแรกนะ ของแจกเยอะเสมอ เออ นี่มีแบบว่าพวกอีวงอีเวนต์ด้วย เฮ้ย แต่ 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 แต่อันนี้ แต่อันนี้เริ่ม เริ่มตึงอะ เริ่ม เริ่มสู้ไม่ค่อยได้ อาจจะต้องแบบ มาอัพ เพิ่มกันหน่อย นี่อัพ เลเวล อ่า อัพไป นายควรจะแบบ strong กว่านี้ปะวะ ไหนไหนเวทก็อัพมาแล้วอะอัพเวทด้วยก็ได้ อัพอย่างอย่างละนิดละกัน ใดๆแต่ละตัวก็มีหน้าที่และความสำคัญของพวกเขาอยู่เนาะ <laughs> เราจะแบบลำเอียงอัพตัวใดตัวหนึ่งเยอะเกินไปมันก็ไม่งามนะ เออแต่ตอนนี้ยังเป็นแบบแค่ตัวดาวเดียวเพียวอัพขึ้นมาได้เป็นแค่สีเขียวนะมันน่าจะเป็นแบบเขียวฟ้าม่วงแล้วก็สีทอง แต่ว่าเรามี energy เล่นแบบเหลือๆเลยทุกคน อัพมาแล้วจะยังสู้ได้ปะวะ ไม่ค่อยมั่นใจเลย มามามาอีกอีกสักทีขอลองของหน่อยสิ โอ้โห จับทีมแยกกันอะเราอยู่ตรงกลางเราจะโดนมันล้อมอะมันตั้งใจเอาตัวมาล้อมเรา ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ เออ โอ๊ย จะตายโอ๊ยฮิวด้านนู้นเองเหรอฮิวตรงนี้ด้วยได้ไหม โอ้ โอ๊ยทุกคนขนลุกว่ะคือบอกว่าด่านหลังๆอ่ะมันตีเราแรงขึ้นเยอะเลยค่ะเออเลือดจะหมดหลอด อือหือ เล่นกันยาวอ่ะเอาจริงๆนะเกมเกมอย่างนี้รู้ตัวอีกทีก็เล่นกันเพลินอุ้ยเราได้ทหารมาเพิ่ม คือถ้าเราสู้ชนะเขาจะมาอยู่ทีมกับเราไหม ในระหว่างทางนอกนอกจากด่านตรงนั้นแล้วยังมีแบบด่านเสริมเข้ามาอีกอะ เออนั่นแหละไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า นี่ได้ชิ้นส่วนมาห้าชิ้นนะแต่ว่า <laughs> เห็นชิ้นส่วนเมื่อกี้แล้วอึ้งมากอะคือแบบต้องเก็บให้ครบแปดสิบชิ้นถึงจะเปิดได้แล้วพวกเนี้ยซึ่งมันไม่ง่ายเลย นี่ไงเพิ่มระดับขั้น อ๋อมีแบบใส่ลงใส่รูน อุ๊ยใส่ได้แค่สองชิ้น ไม่เป็นไรเว้ยถือว่าก็ก็ก็ยังว้าวอยู่ก็ก็ยังว้าวอยู่ เออ จริงๆมันเป็นเกมที่อย่างที่บอกอะทุกคนเกมเกมนี้เป็นเกมที่ค่อยๆเล่นแล้วก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆอะนึกออกไหมเออต้องแบบเป็นเกมขยันฟาร์มอะแนวแบบว่าเฮ้ยเราต้องกลับไปฟาร์มนะเอาของนะอัพฮีโร่อัพฮีโร่อย่างเงี้ยเพราะว่าด่านหลังๆตอนแรกเพียวคิดว่า เออเราคงไปได้อีกสักพักนึงเริ่มเริ่มเริ่มสังเกตแล้วว่าเฮ้ยไปต่อไม่ค่อยไหวละถ้ายังฝืนดันทุรังไปต่อแล้วแบบไม่กลับไปฟาร์มของนะหรืออัพของเนี่ยตัวเราจะเริ่มแบบบางอ่ะเออแล้วมันจะเสียสถิติสู้ชนะรู้ป่ะเออนั่นแหละคือมันต้องเป็นเกมที่แบบเล่นแล้วก็ฟาร์มแล้วก็อัพของทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การจัดทัพด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเออบางทีแบบโอ้โหอ้อมมาตีตัวตีไกลแล้วตัวตีไกลเราแบบตีเบาเอ้ยไม่ใช่ตีตีเบาเลือดเราน้อยอย่างเงี้ยตีทีสองทีก็จะร่วงแล้วอะ เออนั่นแหละมันต้องวางแผนดีๆเลยอะจริงๆอยากได้หน่วยทหารแบบตัวหนาๆมากันไว้ข้างหน้าให้หมดเลยแล้วจับ พวกตัวบางขังไว้ข้างหลัง เอออ่ะโอเคทุกคนก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่เพียวเอามาเล่นวันนี้นะคะกับ Era of อ่า Chaos นะก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะตอนนี้ก็ให้บริการแล้วในสโตร์ไทยนะรูปแบบเกมก็อย่างที่เห็นเลยคือแบบเพียวเล่นเพลินมากทุกคนดูดิเพียวเล่นจบไป chap หนึ่งแล้ว chap ที่สองเพียวก็เกือบจะจบแล้วอะเมื่อกี้เออเพราะว่าเกมมันเกมเข้าไปต่อหนึ่งเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไวอะเออมันใช้เวลาเล่นอะไม่ถึงนาทีเองแต่ว่าด่านหลังๆเริ่มเริ่มดึงละ <laughs> เริ่มตึงเพราะว่าเล่นเล่นรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ย damage มันแรงจังเลยแล้วแล้วเราแบบตีมันเข้าน้อยไม่ค่อยเข้าเหมือนตอนแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละอันนี้ยังมีอีกหลายระบบนะที่ที่ตอนนี้เนี่ยเรายังเข้าไปเล่นให้ทุกคนดูไม่ได้นะมันติดในเงื่อนไขของเลเวลแล้วแบบมันใช้เลเวลเยอะอะทุกคนเออมันต้องเล่นแบบอีกสักพักใหญ่ๆเลยดูดิจะเปิดระบบกิลต้องเลเวลยี่สิบสองอะเอออะแต่ใดๆอะโอ๊ยเกมมีภาษาไทยบอกเลยว่าง่ายนะเออเข้ามาแบบไม่มีอะไรที่บอกเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอืมเล่นง่ายเล่นง่ายเป็นภาษาไทยแล้วนะจ๊ะเอออะโอเคก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่เพียวเอามาแนะนำให้ทุกคนดูนะเอามาลองเล่นให้ดูกันในคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าเพียวจะเอาเกมอะไรนะคะเออมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะส่วนคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวเพียวคงต้องขอตัวแล้วก็ลาไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย